ถามว่าโลกของหนูแตกต่างไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะคะพี่ เขาใช้มือหนูใช้เท้า หนูรู้สึกว่ามันพิเศษ มันเป็นสิ่งพิเศษที่เขาให้มาด้วยซ้ำ คือหนูอะคิดว่าหนูไม่ได้ขาดหรือว่าพิการ หนูแค่ใช้สิ่งที่เหลืออยู่อะค่ะ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้มีคุณค่าที่สุดแค่นั้นเอง คำว่าร่างกายพิการอะมันไม่ใช่ข้ออ้างเลย เราสามารถทำได้ค่ะ หนูก็เลยแบบมัน happy อะพี่มันสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเองคำว่าพิการมาแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุญธิดาชินวงศ์นะคะ หรือว่าฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้านั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 20 ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อดิจิทัลและการสร้างสรรค์ค่ะ มีความสนใจที่จะแต่งหน้าตั้งแต่ตอนม.4 เลยค่ะ ตอนนั้นก็เพิ่งเข้าม.ปลายใหม่ๆเนาะ เห็นเพื่อนสวย ที่แรกอะหนูเรียนโรงเรียนคนพิการ ชื่อว่าโรงเรียนศรีสังวาล เป็นของสมเด็จย่าค่ะ แต่ว่าเขาไม่ให้แต่งหน้าแต่งตัว ก็พอเราจบม.ต้นจากที่นั่นมาเนี่ย เราก็มาเรียนม.ปลายที่โรงเรียนเด็กปกติ มีแบบคนแต่งหน้านิดๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยเราอยากแต่งบ้าง เราก็ลองไป search ดูใน YouTube อะค่ะ ดูแต่งหน้าใสๆไปโรงเรียน แต่งหน้ายังไงครูจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยลองแต่งตั้งแต่ม.4 มาเลยค่ะ ลองใช้เท้าแต่งอาทิตย์แรกๆคือแต่งไปเรียนก่อน เพื่อนก็ทักว่าเฮ้ยฝ้ายไปทำอะไรมาทำไมหน้าเทาจัง เราก็ด้วยความมั่นหน้านะ บ้าไม่เทาปกติ
ปกติ
ตอนนั้นยังเลือกแบบพวก BB รองพื้นไม่เป็นค่ะ ก็ไปเชื่อเขาว่าเนี่ยใช้ BB มันธรรมชาติ ด้วยความที่สีผิวเราอะไม่ได้ขาวเหมือนคนในคลิปอะค่ะ เราก็ไปใช้ตาม ปรากฏว่าหน้าเราก็เคี้ยวไปเลย ก็ยากมากๆเลยนะคะพี่เพราะว่าเราอะเคยใช้เท้าแต่กินข้าวใช้ชีวิตประจำวัน แต่ว่าเรื่องแต่งหน้าอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำ อุปสรรคอย่างแรกในตอนนั้นเลยก็คือการเขียนคิ้วค่ะ เพราะว่าหนูใช้เท้าข้างซ้ายข้างเดียวในการแต่งหน้าทั้งหมด มันทำให้ตอนแรกเนี่ยยัง balance ไม่ได้ ก็ความสวยแหละพี่ เอาจริงๆผู้หญิงอะแล้วหนูอะเป็นคนที่แบบเป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้าอะพี่นึกออกปะ <laughs> มันก็แบบว่าเฮ้ยเราอยากสวยเหมือนเขาอะเราก็เลยตัดสินใจอัดคลิปด้วยความที่หนูอะอยู่กับคำที่ว่าพิการทำอะไรไม่ได้หรอก และหนูก็คิดว่าทำไมมันจะทำไม่ได้วะก็ทำได้เหมือนกันหรือเปล่า เราก็เลยเลือกที่จะอัดคลิป เพราะว่าอยากเป็นที่รู้จัก แล้วก็อยากแบบว่าให้คนในสังคมค่ะยอมรับ ส่วนมากก็จะมีแต่คนชม แต่ส่วนน้อยก็จะมีแบบคอมเมนต์ลบๆว่าเอาร่างกายมาแลกความดังหรือเปล่าให้แบบน่าสงสารหรือเปล่า แต่ตอนนั้นอะคิดว่าเขาชมไงก็เปล่าค่ะหนูอยากแต่งหน้าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะแรกๆไงเรายังไม่รู้ว่าโลกโซเชียลคืออะไรอะค่ะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมใช้เท้ามาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นของต่ำไม่ใช่หรอเพราะว่าหัวคือของสูงแต่หนูคิดว่ามันไม่ใช่ของต่ำอะถ้ามันพาเราไปในจุดที่สูงสุดได้หรือว่าพาเราเดินตามความฝันได้อะค่ะ ก็มีค่ะ มีเพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนในห้องในแก๊งตัวเองนี่แหละค่ะ ก็มีแฟนคลับค่ะ เขาก็มาแต่งที่บ้าน แล้วก็ดาราที่หนูไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบเฮ้ยลองทาปากให้พี่ได้ไหม ลองปัดแก้มเขียนคิ้วพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ขาดตั้งแต่เด็กๆ เอาจริงๆนะ หนูไม่ได้แบบว่าโกหกหรืออะไรนะ คือหนูอะมีความคิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ เพราะว่าในสังคมในสภาพแวดล้อมที่หนูอยู่อะเขาไม่ได้มีท่าทางรังเกียจหรือว่าอะไรเลย ครอบครัวหนูก็เลี้ยงหนูแบบเปิดเลี้ยงแบบเหมือนเด็กปกติ หนูว่าดื้อดื้อมากๆ ก็โดนไม้แขวน โดนแบบด้ามไม้กวาด โดนก้านไม้ยมอะไรอย่างเงี้ย หนูโดนมาหมดแล้ว มันก็เลยทำให้ชินว่าคนปกติเขายังโดนตีเลย เออเราก็โดนตี เราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเด็กปกติทั่วไป ถามว่าโลกของหนูแตกต่างไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะคะ เขาใช้มือหนูใช้เท้า เขามีขาในการวิ่งในการเดิน หนูมีวีลแชร์ หนูมีรถเข็นในการเคลื่อนที่ในการ move เหมือนกัน ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราไม่ได้แตกต่างอะไรค่ะ หนูแค่มีอุปกรณ์ช่วย แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมในการดำรงชีวิตแค่นั้นเอง หนูรู้สึกว่ามันพิเศษ มันเป็นสิ่งพิเศษที่เขาให้มาด้วยซ้ำคือหนูอะคิดว่าหนูไม่ได้ขาดหรือว่าพิการ หนูแค่ใช้สิ่งที่เหลืออยู่อะค่ะ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้มีคุณค่าที่สุดแค่นั้นเอง อยู่จริงๆต่างชาติเยอะมาก แล้วคลิปนั้นใน TikTok อะ 24.1 ล้านวิวค่ะ เยอะแบบเยอะมากๆตอนนั้นอะแล้วหนูแบบโอ้มาจากไหนกันคะคุณพี่ <laughs> ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะชื่นชอบในตัวเรามากแบบเราอะ Amazing มากๆหนูได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าไม่ใช่แค่ในประเทศ ตอนนี้ต่างชาติก็เห็นว่าเด็กอย่างพวกหนูอะก็สามารถมีความสามารถเหมือนคนปกติเหมือนกัน ทุกวันนี้ happy มากค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะสามารถทำให้สังคมยอมรับคนพิการได้มากขึ้น เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าคนพิการน่ะได้แค่ขายลอตเตอรี่เท่านั้นแหละ แต่เนี่ยหนูทำให้เห็นแล้วว่าคนพิการนะสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำมันอยู่ที่ใจล้วนๆ ถ้าใจเราสู้ใจเราอยากทำคำว่าร่างกายพิการอ่ะมันไม่ใช่ข้ออ้างเลย เราสามารถทำได้ค่ะ หนูก็เลยแบบมัน happy อ่ะพี่มันสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเองคำว่าพิการมาแล้วอะค่ะ